พี่น้อง ว้าว ว้าว เห็ดเผาะบานนี่พี่น้องจ๋าอืม เห็นเลยเด้อบานนี่เห็นน้ำมูเลยอุ้ยพี่เรื่องนี้พี่พี่กระเมียนพี่กระเมียนพี่น้อง อี เห็ดเผาะค่ะพี่น้องเห็ดเผาะฝายนี่นี่ที่จังได อุ้ยใหม่ๆเลยครับ อุ้ย เก็บได้พี่น้อง ตัวไรได้บัดนี้ นี่ อี เอ้ย มาทันแล้วครับ อ่ะ รอบแรกของปีแล้วบาดนี้พี่น้องจ้านี่ อืม เอา เอาอันมีดแงะกันนะ ไม่ โอ้ยบ่ได้เอาขากล่องมาได้พี่น้องบาดนี้ จังสีเด้ อืม มับ มับ นี่นี่นี่พี่น้องควักขึ้นมาหันนี่ อ่อนๆเลยจ้ะ เฮ้ย เดี๋ยวพ่อแกงเลยบัดนี้ อือ อือ เพิ่นได้เฮ็ดเพาะหนังผู้ใดมาส่งเฮ็ดเพาะฝายพี่น้อง มีงวนนึง งวนนึง ใช่แล้วบัดนี้เห็นอยู่วะนี่ ดอกใหญ่ดอกโต นะ อุ้ยพี่น้อง โคโลอยู่บัดนี้ เฮ็ดเพาะหนังเนาะเบิ่งส่งนี่ตัวนี้พี่น้อง อืม อุ้ยอี พี่พี่ เพาะหนัง นับมาจากกันจากพ่อฝ่ายพี่พี่น้องจ้องพี่ พี่อุ้ยแตกเกือบอยู่พี่ พี่ พี่อุ้ยพี่พี่อุ้ย นะอุ้ยพี่ อืม โอ้ขว วับ พี่ผู้ดำเนินจองกองไว้นี่ เว้ยหมาน อีนี่แตกๆมันบ่นี่พี่น้องเอ้ยแม่นอีหลีนี่ อืม แต่ว่าหั้ง หน่วยบ่ทันใหญ่ ขาวๆเห็นเลยจ้ะนี่นี่นี่ อืม อุ้ย อะไรนี่นี่นี่ อ่อนๆเลยครับเอ้ย พี่พี่พี่ เหยาะหนึ่งอุ้ย ดอกน้อยพี่น้อง บัก พี่เดินนี่พี่น้อง มา พอไฟพอหนัง พอหนังหรือพอไฟแล้วนี่ อืม นี่ เนี่ย นี่ อืม พี่พี่ชุ่มเพิ่นชุ่มเพิ่นอยู่พี่จ้ะ อืม ไอ้พี่ อืมพี่ อืม อืม พี่ เพิ่นได้กันสนั่นหวั่นเวิดเด้อพี่น้องคุณนั่นน่ะสั่งก็ มาแล้วอุ้ยพี่ แตกๆคุยๆนี่แม่นเบิดตัวนี่ แม่นบ่ล่ะนี่บ่แม่น จั่งซี้เป็นตามีแท้คือบ่มี มา พี่น้องจ้า อย่าเลียนลงอย่าเลียนลงอืม นี่ อุ้มเดียว นี่ ใส่เลยโอ้ พี่พี่พี่ พี่แม่นว่านั่นแม่นด้วย พี่อุ้ยแตก อืม อืม เก็บอยู่เวิ้งนี่เวิ้งเดียว นั่น มันว่าแกงก็อิ่มพุ่นแล้วพี่น้องจ้านี่อืม อ่ะเวิ้งเดียวได้อพี่น้องปะเอาไปต่อค่ะพี่น้อง